สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องข่าวสารทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าข่าวดีนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของการรายงานข่าวก็แล้วกันนะคะพี่น้อง มื้อนี้มาแล้วข่าวแรกแหกหมานนะคะพี่น้อง ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆแม่ๆ FC สู่ผู้สู่คน สำหรับ FC สาวน้อยนะคะพี่น้อง แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ สำหรับข่าวมื้อนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมยินดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ ถือว่าเป็นการแจ้งบอกให้เว้าสู่กันฟังนะคะ สำหรับงานที่จะเกิดขึ้นก็คือวันที่ 30 สิงหาคมนะคะ 2568 นี่ละนะคะ นั่นก็คืองาน เอิ้นว่างานตุ้มโฮมก็แล้วกัน กินข้าวฟังเพลงนะคะ พบปะกับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะคะ หลายคนหลายท่านก็ได้จองโต๊ะจองบัตรเข้างานนะคะ คือเข้ากลุ่มปิดนะคะ พี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปนะคะ ก็คือ 138 คะแนนจองเข้าไปได้เลยนะคะ ก็คือติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ ส่วนท่านใดที่จองโต๊ะนะคะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อ ราคา 3,500 คะแนนนะคะ สำหรับ VIP ก็คือสิเบิดแล้วล่ะนะคะพี่น้อง VIP ทั้งหมด 10 บัตรนะคะ 10 โต๊ะนะคะ ซึ่งล่าสุดก็เห็นว่าจะมีแม่เฟิร์นนะคะพี่น้อง กังนัมคลินิกนะคะ เพิ่นได้เหมาโต๊ะจีน 20,000 คะแนนนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวของการซัพพอร์ตก็แล้วกันนะคะ ให้บอกว่าสุดยอดนะคะ และพร้อมกันนี้นะคะพี่น้อง หลังจากงานวันที่ 30 แล้วบ่พอเด้พี่น้อง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ตอนนี้ภาค 2 ชัวร์แล้วนะคะพี่น้อง มีการเริ่มเขียนบทเขียนตอนกันแบบสุดๆนะคะ บอกว่าเป็นเรื่องราวของการเติมเสริมเข้าไปนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะ นั่นคือภาคแรกผ่านไป ภาค 2 ตามมาแล้ว และพร้อมกันนี้มีการจับจองอีกแล้วพี่น้อง เปิดจองเงินเหมารอบเหมาลงอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยนะคะ สุดยอดอีหลี ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามรอบ ต้องมีการรายงานนะคะพี่น้อง รายงานรอบแรกนะคะพี่น้อง รอบแรกนั่นก็คือซอฝันนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์เดลล่ากินแล้วจ่อยนะคะพี่น้อง นั่นเพิ่นจองไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ส่วนรอบที่สองเป็นของแม่เฟิร์น เบิ่งดู แม่เฟิร์นทั้งเหมาโต๊ะจีนนะคะพี่น้อง 20,000 คะแนนแล้วบ่พอมาเหมารอบภาพยนตร์ไว้อีกนะคะพี่น้อง อีกหนึ่งรอบนะคะพี่น้อง หนังบ่ทันได้ใกล้สิเขียนบทแล้ว บทหัวก็สิเริ่มเขียนพี่น้อง ว้าย สุดยอดอีหลีนะคะ ยังมีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง รอบที่สามเป็นของสำราญแลนด์ สำราญแลนด์นะคะพี่น้อง โดยหนุ่มยศนะคะ ยศสมุทรนะพี่น้อง ข้าวตองนะคะพี่น้อง ข้าวตองยศสมุทรนั่นเองนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเพิ่นจะจัดงานสำราญแลนด์นะคะ วันที่ 26 27 นี่นะคะ อยู่ที่ จังหวัดยโสธรนะคะพี่น้อง เป็นมหกรรมความสุขสำราญนะคะพี่น้อง ของจังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ไปร่วมงานนำนะคะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็นอีกงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณยศสมุทรเพิ่นเองก็ได้มาเหมารอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อไว้แล้วหนึ่งรอบนะคะพี่น้อง เอา ร่วมกันสนับสนุนนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นการสนับสนุนต่อกันนะคะพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะคะ นี่คืออีกเรื่องราวหนึ่ง อีกเรื่องราวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ดูว่าเรื่องข่าวนี่มีหลายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะพี่น้อง ก็คือเรื่องราวของการไปเฮ็ดรถแห่นั่นล่ะนะคะ แล้วก็ได้ไปเห็นโรงงานเด้บัดนี้พี่น้อง เห็นอู่เลยเด้บัด เป็นอู่ของอันพี่ป้อมนะคะพี่น้อง พี่ป้อมอู่ต่อรถแห่โดยเฉพาะเลยเด้พี่น้อง ต่อรถแห่โดยเฉพาะเลย ชื่อดังของราชบุรีนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ และส่วนเรื่องราวของรถแห่เนี่ยว่ามีทุกจังหวัดนะคะ ที่นำไปให้ ได้นำรถไปให้เฮ็ดนะคะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ให้บอกว่าที่จอดรถแคบว่าซั่นนะคะ เหตุผลมีแล้วเด้ บางคนว่าดีคักว่าซั่น แต่ว่าหากสิช้าแน่ว่าซั่น แต่ตอนนี้เพิ่นเองได้มาเว้าแล้วเด้ เพิ่นคุยกันกับบอสโจแล้วว่า ต่อไปนี้ก็คือสิบ่ช้า เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดผัง เฮ็ด เอิ้นว่าหยังพี่น้อง เฮ็ดฐานไว้ถ่าเลยว่าเถาะไป มีรถขนาดมาตรฐานที่เพิ่นจะรับจังซี้นะพี่น้อง โอ้ย แอดเพิ่นก็บ่เข้าใจเรื่องรถแห่ดอกนะคะ เพิ่นอาจจะรับแต่หกล้อหรือจั่งใดแบบใดขึ้น บ่เข้าใจ ต้องติดต่อไปทางพี่ป้อมเลยนะคะ แต่ในส่วนของบอสโจนะ บาดนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นได้มาสร้างใหม่เนาะ มาเฮ็ดอู่หม่องใหม่ บอกว่ามาขยายขึ้นเพิ่มเติมกว่าเก่านะคะ ทุกอย่างจะลงตัวสมบูรณ์ทันใจนะคะ บอกเลยว่าสุดยอด เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ด อนาคตคือเพิ่นสิเฮ็ดไว้ถ่าเลยนะคะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีการเฮ็ดฐานต่อเนาะพี่น้อง ว่ามีการต่อใหม่นะ จักสิว่าแนวใดนะคะ แต่ในส่วนของรถ 12 ล้อของบอสโจนะคะพี่น้อง มื้อนี้ได้ไปเบิ่ง เพิ่นกำลังยกขึ้นไปใส่รถให้พอดีเลยพี่น้อง เอิ้นว่าฐานพื้นน่ะนะพี่น้องนะ โอ้ย บอกเลยว่าสุดยอดเลย แล้วเพิ่นก็ได้สอได้ถามแล้วดิ บาดนี้ว่า รถรุ่นฟูลออปชั่นนี่ ถามจริงๆ ถามตรงๆ นะคะพี่น้อง บอสโจว่าจั่งซั้น ว่าทั้งหมดในประเทศไทยนี่มีจักคัน ฟังจากปากผู้เพิ่นเฮ็ดเองเลย จากพี่ป้อมเจ้าของอู่เลยนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามีบ่เกินห้าคันพี่น้อง อาจจะรวมกับคันนี้พร้อมก็ได้นะคะ คำว่าฟูลออปชั่นคือจั่งใด เปิดข้าง เปิด หน้า เอิ้นว่าจั่งใดดี เปิดหลังคาขยับหลังคาสูงขึ้นได้ โอ้ พี่น้อง มีสไลด์พร้อมไหม สไลด์หลังคา สไลด์เวทีออกมาแหมพี่น้อง แอดเพนเองก็ได้ลงไปแน่แล้วนะคะ บอกว่าบอสโจเพิ่นก็เอามาโชว์ให้เฮาเบิ่งแล้ว นี่คือคำว่า full option นะคะ บอกว่าสุดยอด เดี๋ยวก็มีว่าเป็นหนึ่งในห้าก็ว่าซั่นซะไป เบิดประเทศไทยยังบ่ทันได้มีผู้มาเฮ็ดหลายเด้ แม่นบ่ล่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความอลังการนะ ให้บอกว่าคำว่าอลังการแบบนี้ ราคาก็ต้องอลังการนำ แม่นบ่พี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็เลยบ่ค่อยมีคนมาเฮ็ดนั่นล่ะนะ ฉะนั้นแล้วคือบอกว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานผู้ใดได้ยินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ 27,899 คะแนนนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวของการโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นครั้งนี้นะคะพี่น้อง ไม่เกิน ระยะทางไม่เกิน 100 กิโลนะคะ พี่น้องก็ค่อยติดต่อเข้ามา ต่อไปถ้าเกินกว่าหั้นเพิ่นสิบวกเท่าใดยังไงก็ติดต่อเข้ามาโลดพี่น้องนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งในห้าของประเทศไทยว่าต่อไป ถือว่าสุดยอดนะคะ ท่านใดที่ได้มาจ้างว่าจ้างนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีผิดหวังก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง เอาตามนั้นนะคะ พี่น้อง สำหรับข่าวสาร ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมก็แล้วกัน บ่ว่าจะเป็นจะไปจองนะคะ พี่น้อง โอ้ย เรื่องราวของการไปจองโต๊ะจีน เรื่องราวของการเข้าไปกลุ่มปิดนะคะ พี่น้องนะคะ ก็ติดต่อเข้าไปได้นะคะ เรื่องราวของการที่จะเหมาจองกัน เหมารอบเหมาโรง คายอ้อก็เปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นนะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ.
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ